คือเวอร์มาก
เฉพาะน้ำยำก็ห้าโลแล้วค่ะ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท
แล้วมากันแค่สี่คนดูซิจะกินหมดหรือเปล่า
โอ้โห ทนกระแสไม่ไหวจริงๆ ก็เลยโทรไปสั่งจองที่ร้าน
แล้วมาทันที
ที่ร้านเจ๊แพรโคตรละยำ
สาขาพนัสนิคมชลบุรีแล้วเซตที่โทรไปสั่งคือเซตล้มยักษ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ตอนแรกเข้าใจว่าเซต สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า มีแค่ยำจานนี้ แต่มาเจอของจริงมันมีมากกว่านั้น มีข้าวผัดทะเลจานใหญ่ มีตำถาด มีไก่ทอดและคอหมูย่าง
และข้าวเหนียวอีกห้าห่อ
สรุปให้หายสงสัยเลยว่าเซตนี้ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า และถ้าจะสั่งแค่ยำจานนี้คือ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ป่ะกด save แล้วไปดูวิธีทำยำจานนี้กัน
เฉพาะน้ำยำก็ห้าโลแล้วค่ะ ลูกค้าสั่งแล้วก็รีบนะคะใส่ไปมันแบบเต็มแคนอันนี้หอยหวานนะคะ ไม่ใช่หอยเชอรี่นะคะ เป็นแมงกะพรุนเอาโอเค on top อีกบรรดาไข่ต่างๆ นานาอืมยังไม่หมดค่ะ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท
ราคานี้มีที่อื่นให้เยอะกว่านี้ไหม
มาเปิดกันที่ตัวแซลมอนก่อนเลย แล้วแต่ละชิ้นคือหั่นมาหนาแน่นสดโคตรดี น้ำยำคือที่สุด
ไหนมาลองตัวน้ำจิ้มซีฟู้ดกันบ้าง
เฮ้ยตัวรสชาติซีฟู้ดนี่คือโอเคเลย
ถือว่าเด็ดอยู่
ไซส์กั้งก็ประมาณที่เห็นในถาดนี้น่าจะเกิน สิบ ตัวได้ แล้วดูไซส์กุ้งดองทั้งสดและตัวโคตรใหญ่
ปูม้านี่ขาดไม่ได้รสชาติคือหวานมาเลย
ขอชมตัวน้ำยำเลยว่าถึงแม้จะเป็นจานยักษ์แต่รสชาติแซ่บเค็มนัวหอมครบสูตรยำ
แล้ววันนี้เรามีสมาชิกทั้งหมด สี่ คนรวมตัวพี่ก้องแล้ว
ไม่รู้ว่าจะกินหมดหรือเปล่ามาดูกัน
นี่ก็คือผลประกอบการที่เห็น
ถือว่าได้อยู่นะครับ
ที่ร้านเจ๊แพรเขารับแต่เงินสดเท่านั้นนะ บอกเลยว่าต้องมาจัด